สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะพามาดูน้องนนท์ตกทางครับ ที่เด็ดเลยครับเนี่ย ดูทางยังใหญ่เนาะ ตกแบบนี้ก็คืออยู่ ได้เธอได้ระวือระวือโอ้โห นี่แหละครับถอยผิดครับชีวิตเปลี่ยนเลย ไม่จอดเลยแต่ว่าน้องพลือ โอ้ตายสองเลย โอ้บริษัทดินด่วนครับทั้งคู่เลยครับ วันนี้ไม่ได้จมเลยจะลากวะ เฮ้ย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  เกือบอะครับ อ้าวเป็นไรอ่ะ หิวกินข้าวเหรอ
หิวข้าว
หิวข้าว โอ้โหน้องนนท์หิวข้าวครับ มีแต่ทุ่งหญ้าแล้วครับ
ยกดำหน่อยดิ
ไป
ค่อย
โอ้ ตกเหมือนกันกับทอทงเลยครับทอทงก็ตกแบบนี้แหละครับ ซ้ำครับ เอกเอกเอก ยกเอกยกเอก เลยยกเลย
มันมันจะมาแล้วอ่ะมันมืดแล้วอ่ะ เนี่ยมันจะมาแล้ว
เปิดฝาข้างเลย ฝาข้างมันเปิดได้
ฮะ
เปิดฝาข้างเลยผมมาเปิดฝา
ไม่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 ทางนี้ยาก
ตกทุ่งนาเขา บอก
ยากเลย
โน่โน่ตะตุ้งลงไปทำอะไรน่ะ
ไม่ลงมาดูว่ามันจมไหมจมเยอะ
เปิดฝั่งนี้ดีกว่า เปิดฝั่งนี้เกียร์ออกเลยจอเกียร์ออก
โอ้ย เออเอาจอมา
เปิดฝั่งนี้เลย
นี่ครับสไตล์เดิมครับสไตล์ทอทงเลยครับขุดเกือบตายครับ นี่ครับ ถึงพื้นแล้วครับ โอ้เท่ดิทรงเนี้ย เอาไฟหายอันหนึ่ง ไฟหายขาด
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาอยู่บ้านไป
อู้โกยมาทางนี้ เล็กไงเนาะ
เราขี่รถจะเดิน เปิดข้างครับโกยลงครับ
ถ้าถ้าถ้าโกยลงมานี่จะโดนห้าร้อย
ใช่
มาติ้งมาเลย
เอากินกันกินกันดูเรียบร้อยจมคนที่สองครับ รอบสองครับรอบแรกเมื่อกี้ไม่ค่อยหนัก
มะมะ มะอันนี้เต้กินของยายไม่โคมาเฮ้ย จะเอาไมโครมาลากเลยเด้เนี่ย ครับไปย้ายไมโครมาแล้ว โอ้โหกองเท่า ดูเราบรรดายูทูบเบอร์นะครับสอง สี่หก
ต้องย้ายไมโครมา
หกเจ็ดเจ็ดคนครับ มาแล้วครับพระเอกเรา
พระเอกมาจนได้
เอ้ยเดินเดินลงมารออ่ะ มายังพี่มายัง โอ้เกือบเห็นอ่ะ
พระเอกมาแล้ว
ไปเดี๋ยวให้มันได้สักสิบนาทีก่อน
เออ
โอ้ตะตุงเมื่อกี้เห็นเดินไปนู่น
น้องนนท์เต็มคันเดียว
เบื่อมาม่าครับ
นะ
ฮะ
เบื่อมาม่า
เอ๊ะมีมีมาม่าหรอก
มีแล้ว
ของใคร ใคร
ช่องช่องทำใจ
อ๋อ เราอย่าไปแคร์สื่อ
โอ้มาขับให้ดู
ก็บอกแล้วเลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน
มาแล้วพระเอกมาจนได้ครับ พระเอกมาจนได้
เราจะไม่อยู่ใกล้อื่นหรอกเราจะอยู่ไกลๆอื่น
ตอนแรกอ่ะมันคิดมางี้
อ่ะตอนแรกตกข้างนี้ไม่ใช่เหรอ
หักไปงี้
อานนท์
แล้วนี่มันน่วมฮะ
ตอนแรกตกข้างนี้นี่
ตกตรงนี้เลยแล้วทีเนี้ย นี่ตกตรงเนี้ยแล้ว
อืม
แล้วมาฝั่งเนี้ยมันลื่นมันมาไม่ได้
อ่า
ก็เลยชิดชิดมาฝั่งนี้ปุ๊บแล้วจะหักจะหักมาฝั่งเนี้ย
ยุบเลยทีนี้ เออ
แล้วหักไปปุ๊บมันก็บรูปไปเลย
อืมเอ็งดูดินมีแต่น้ำหนู
ผมไม่ไม่ได้ว่าคิดฝั่งตรงเกินแต่ว่าก็คือตอนแรกอ่ะมัน
เอ้าไฟไฟ
มันชิดฝั่งนี้ไงตอนแรก
ไฟตกหายตอนไหนน่ะ
มันได้โต๊ะอยู่ในรถมันหามหัก
บอก อ๋อ
มาแล้วพระเอกครับ พระเอกช่วยมาขาวแล้ว เดี๋ยวถือกล้องไว้ด้วย
เอ๊ะปะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่ เอ๊ะเอ๊ะ
ห้องกับปันบอก
ต่อเลย
ตอนนี้ขึ้นครับ เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวคุณยายเจ้า
เป็นไหมเป็นไหม เป็นไหม
ฮะ
เป็นไหม
เห็นอะไร
ไม่เป็นไหมเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น
อืม โอ้จมหนักเลยครับเจ้ามาขาว
อยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะฮะ
ไม่ยา
<laughs> ดึงเลยดึงเลย
โซ่ขาด
ใช่ เลยมันไม่อันนี้หรอกมันไม่คว่ำหรอก
ความล้อ
พอนนท์ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เพราะยิ่งจะไถอะพี่มันต้องดึงมาเนี่ย ดึงไม่มาครับ
บอกว่าอย่าอย่าให้มันเหยียบคันเร่งเด้อ บอกมัน
นนท์ไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรอกเด้อ
ไม่ต้อง หักล้อเฉยๆอ่ะ
เอาแบบสั้นๆเนาะ
เอาสั้น
ฮะ
เอาสั้นๆ
เอายืดแขนมาอีก ยกยก เป็นไร
แต่มันไถแต่มันแต่มันไถขึ้นมาเลยเนี่ย
มันจะขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ
เออมันจะขึ้นแล้ว
เออมันจะขึ้นแล้ว
เอาเลยไม่เป็นไรหรอก
เอามา
ไม่ผ่านหรอ
ลงมาเมียห่วย
เอาเลยเลย
แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาเอาสั้นๆนะไม่ต้องเอายาว สั้นๆเอา เฮ้ย ตกไอ้ฝั่งนี้ยังไม่เกาะเลยเนี่ยเกาะยัง
เอ๊ ดูครับว่าจะขึ้นหรือเปล่า ไม่ต้องเยียบไม่ต้องเยียบ เฮ้ย
โอ้ยเรียบร้อยแล้วโซ่เรา
โอ้ นาทีนี้
ไม่วางสักแกซื้อโซ่ให้ใหม่นะ
โซ่ขาดเลย
อะไรมันขาด
ถอดกันชนได้ไหม
โซ่ขาด
ฮะ
ถอดได้
เอาไปชนออกอ่ะ
มันต้องถอดอ่ะถ้าไม่ถอด
ไม่รู้ดิ
โอเค
ถอดน็อตโอ้หลายตัวอยู่นี่ ข้างละสี่ตัว
โซ่มีน็อตน็อตต่อวะ
ข้างละสี่ตัว
โซ่ขาดแล้วมันยืดแล้วนะ
ข้างละสองเลย
เนาะ
ข้างละ
ก็ไอ้ขายันนี่ด้วยดิ ใช่ไหมเนี่ย ไอ้ถอดอยู่นี่เลยนะไม่ถอดอันนี้มันนี่ ถอดอันนี้ เรียบร้อยครับต้องถอดกันชนครับ โอ้ดีนะครับไม่โดนหม้อน้ำเนี่ย นะครับอีกนิดเดียวเองครับ แต่ล่างมาเมื่อกี้มันก็ขึ้นแล้วครับ ก็โซ่มันขาดก่อน ครับน้ำไหลแล้วครับ เว้ย
Bagi mending kering mereka melik. Ini kitaจะตลิกเลย
นี่เมีย เห็นไหม เอาไปได้เยอะ
ระวังโดนใบพัดด้วยพี่
ไประวังโดนไปพัดด้วย พอดีแล้วก็วิ่งเหยียบข้าวเขาพอดีก็ห้าร้อยเหมือนกันพอดี
เอ้ยนับเป็นข้อเลยได้นี่ข้อละเอาข้อละร้อยไป ข้อละร้อยก็ตกไปประมาณ
เออมันจะฉีกแล้วเดี๋ยวตะตุงเนี่ยนะ
มันยืดจะหมดแล้วนะ
เห็นไหมนะ ดูอะ
โดนตุ่มบอก
โซ่ตะตุงไอ้ที่เอามาลากไว้ธงอ่ะ
โอ้ยเราน้อย จมลงทุนทำไม
ไม่แกไปอันนี้
ไม่ไม่ถอดกันชนออกก่อนมาโนน
ก็นี่กำลังถอด
ถอดถอด
ครับ เรียบร้อยครับถอดกันชนออกแล้ว โอ้ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ลงแล้วมับเรียบร้อย เด้งแล้ว
ได้ยัง
โอ้ ผมไม่คุยกับพี่แล้ว เนี่ย
ให้พี่ลงมาเฮ้ย
โซ่ขาด
เน็ตพี่แรง
<laughs>
เน็ตพี่เดือนละสามพันเนาะ
เอาละครับเราต้องมาโกยลูกรังออกครับ เดินในทุ่งนาแบบนี้ชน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 
เยอะไหม
ไม่นิดเดียว
บอกด้วยวะ
ดึงงามดึงงามดึงงาม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นนิดนึง ยกนิดนึง พอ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 เบียดเบียด โอ้ย นานละ หมดแล้ว ก็มันมีอยู่แค่นั้นเอง ก็ปัดเอาก็ได้ปัดปัดเอา เฮ้ยอย่าไปโดนอันนั้นเขา ไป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 อีก อีกไปอีกไปอีก พอวาง เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้แหละ ไปมัด เกาะ ไม้ตัวสังกอตหรือยะ เดินกลับครับ
ให้รถไถช่วยด้วย
ฮะ
ถอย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 
ไถช่วยด้วย
เอารถไถดันช่วยนะ
เนี่ยจะยกขึ้นเลย
จะยกเลยโอ้โหดเกิน ไหนใครคล้องโซ่ล่ะ ไหนโซ่ ไม่รู้แหละ คุบเลยคุบเลยคุบเลยเอาคุบจังนะ ครับเราก็เริ่มมัดโซ่กันแล้วครับ จะได้ดึงแล้ว อู้ถอดกันชนออกก็เท่เหมือนกันเลยเนาะ
เนาะ
ยิ่งเท่ยิ่ง
โหด
อู้จะหันไปไหนอีก
หันไปฟังนู้น
หันทำไม
มา
อูมันร้อน เนี่ยเน่เน่ร้อนไหมทีนี่
<laughs> ข้าวสวยมาก
สวยไหม ไม่ต้องเอาเมียหรอก พี่หันกลับมาคืนไป พอพี่พอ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  <laughs> เอาแล้วครับเริ่มจะดึงแล้ว เนี่ยมันมันจะขาดไอ้ตรงที่เราเกาะนั่นแหละ ดูนะครับว่ามันจะไปหรือเปล่า เดี๋ยวโซ่มันจะเด้งเหมือนเมื่อกี้ เออ ไม่ต้องเร่งนนท์ไม่ต้องเร่ง มาแล้วครับ โอ้มาลุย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 มาเลยแม่ ถอยหลังไปถอยหลังไป ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง ให้แมคโครดึงอย่างเดียวเลย เออ หักมานี่หักมานี่ อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับร่องรอย อืมดูน้ำครับ
ยับเลย
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็
บ๊ายบาย
จบคลิปกับตามิมนี่แหละครับ
บ๊ายบายครับ